สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูชัชยาเมืองศรีนะคะ ชื่อเล่นว่าคุณครูชาชานักเรียนสามารถเรียกชื่อเป็นคุณครูชาชาได้เลยนะคะ เอ่อวันนี้นะคะคุณครูชาชาจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ในการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ คือการเตรียมความพร้อมนะคะ การเตรียมความพร้อมเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะคะ อ่ามาดูกันอย่างแรกเลยอ่าเราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ เรามาร้องเพลงสวัสดีกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เวลาที่เปิดเทอมแล้วเรามาเจอกันเราจะได้ร้องพร้อมๆกันได้นะคะ อ่าสวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะ นักเรียน ส่วนนักเรียนก็บอกสวัสดีค่ะคุณครู คุณครูอะไรคะ คุณครูชาชานะคะ นักเรียนเคยเรียนพยัญชนะไทยมาแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยพยัญชนะไทยมีกี่ตัว มาดูกัน อ่าพยัญชนะไทยนะคะมีสี่สิบสี่ตัว มีตัวอะไรบ้างคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกคือ เดี๋ยวพอครูอ่านจบนักเรียนก็อ่านตามนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เท่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอริง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูกอะไรนะ ฮอนกฮูกตาโตเก่งมาก แล้วก็มีตัวอักษรอยู่ตัวพยัญชนะอยู่ตัวหนึ่งนะคะ นักเรียนอย่าลืม กระดกลิ้นคือตัวรอเรือ อ่า เก่งมากนะคะ ต่อไปนะคะไปดู ตัวเลขนี้ นักเรียนต้องรู้จักแน่ๆเลย คือตัวเลข ไทยเก่งมากนะคะ เลขแรกเลยนะคะอ่าเลขแรกเลย คุณครูยกตัวอย่างมาเลขหนึ่งถึงสิบไทยนะคะ เลขแรกเลยนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย เลขสิบไทย เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่าแต่ว่านักเรียนคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าอ่านว่าอย่างไรนะคะ เลขไทยอ่ามาลองสะกดดูนะคะ เลขแรกเลยนะคะ สะกดนะคะ หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่งอ่านักเรียนอ่านตามค่ะ อ่าต่อไปนะคะ เลขสองนะคะสองอสอง เลขต่อไปนะคะ เลขสามสออามสาม เลขสี่สออีสีสีไม่เอกสี่ เลขห้าหออาหาหาไม่โทห้า เลขหกหอโอกอหก เลขเจ็ดจอเอดอเจ็ด เลขแปดปอแอดอแปด เลขเก้ากอเอาเกาเกาไม่โทเก้า เลขสิบสออีบอสิบอ่านักเรียนอย่าลืมไปฝึกนะคะ ตัวเลขนี้เราเรียกว่า ตัวเลขไทยนะคะอ่าต่อไป อ่าต่อมานะคะ ให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอนะคะต่อเติมภาพตามจินตนาการลงในสมุด สมุดนะคะ เมื่อกี้เราลองฝึกการลากเส้นไปแล้วนะคะ ถัดมาก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ที่นักเรียนทำด้วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ต่อเติมภาพโดยวาดวงกลมนะคะ ไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดต่อเติมให้เป็นรูปต่างๆนะคะ ตามที่นักเรียนชอบหรือว่าอยากจะวาดเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมอะไรคะเออระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนวาดเป็นรูปอะไรบ้างนะคะ อ่าทีนี้นะคะนักเรียนคะเดี๋ยวครูคุณครูนะคะจะนัดส่งงานอีกทีนึงนะคะว่าเราจะมาเจอการส่งงานกันเมื่อไหร่นะคะ อ่า วันนี้นะคะคุณครูนะคะสอนแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะคะอย่าลืมไปร้องเพลงอะไรนะ อ่ามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพลงอะไรคะสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ